สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้มาดู
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มาดูแห่ขบวนบั้งไฟ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ
อันนี้คนดูอยู่ข้างทางนี่นะครับ
บ่จ้า ม่วนบ่จ้า แห่บั้งไฟค่ะ ขบวนแห่บั้งไฟค่ะ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เป็นประเพณีของชาวบ้านวา มีแบบนี้ทุกปีค่ะ ทุกปีนะก็จะเอาวันที่ 1 มาอีกหนึ่งขบวนแล้วจ้า ประเพณีบุญบั้งไฟ ปี 2568 มาอีกหนึ่งขบวน ขบวนนี้ก็สวยงามค่ะ เต็มไปด้วยนางรำ นางรำงามบ่จ้า ขบวนนี้งามบ่จ้า นางรำ มีแต่คนแต่งตัวสวยๆ เด้อค่ะเด้อ แต่งตัวแบบภาคอีสานเป็นแบบนี้เหรอจ้า
อันนี้กำลังจะเข้าวัดเลยนะครับ
ขบวนนั้นเข้าไปแล้ว ขบวนใหม่ก็มา ขบวนบ้านโคกไม้ล้ม บ้านโคกไม้ล้มติดกับบ้านวาใหญ่ค่ะ บ้านติดๆ กัน ห่างกัน
ก็มาถ่ายให้ FC ดูครับ
ค่ะ บ่ถึง 2 กิโลค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียง ก็มาร่วมกัน เอาความสวยงาม
ด้านล่างยังมีรถแห่นะครับ
มีรถแห่มาเรื่อยๆค่ะ มีหลายขบวนค่ะ
อันนี้กำลังจะเข้าวัดด้านนี้นะครับ มีคนมาดูเยอะมากเลยครับ
บ้านหนองบัวแดง ขบวนแห่ของบ้านหนองบัวแดง
<laughs> อันนี้แล้วนะครับผม คุณ FC ทุกท่านคิดถึงบ้านแล้วสิ
มาเด้อ เอาบุญบั้งไฟเด้อค่ะ บ้านเฮาชาวภาคอีสาน อันนี้บ้านข้าวแป้ง อันนี้บ้านข้าวแป้ง อ๋อ ก็มีหลายหมู่บ้านมารวมกันเนาะ บ้านใกล้เคียง
<laughs>
บ้านใกล้เคียง
แล้วก็กลางคืนมีหมอลำซิ่ง มีหมอลำซิ่งใหญ่ด้วย
แล้วแห่เสร็จก็ไปดูหมอลำซิ่งเล็กตอนกลางวัน
นะครับ
แห่เสร็จแล้วเขาก็ยิงบั้งไฟละค่ะ ผู้ใดแพ้เอาลงขี้ตมค่ะ เอาลงขี้ตมขี้โคลนเลย
มันขึ้นสูงแท้เนาะ มาดูเสร็จแล้วกลับบ้าน